เมื่อ 50 ปีที่แล้วในปี 2512 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวเขาบนพื้นที่สูงภาคเหนือ ซึ่งธุรกันดารยากแก่การเข้าถึง ทรงพบว่าชาวเขามีสภาพยากจนปลูกฝิ่นเป็นรายได้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการหลวงขึ้นเป็นโครงการส่วนพระองค์ พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ร่วมกับเงินที่มีผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสำหรับใช้ดำเนินการ ในระยะแรกใช้ชื่อว่าโครงการหลวงพระบรมราชานุเคราะห์ชาวเขา พระราชทานเป้าหมายการดำเนินงานไว้ 4 ประการ คือ 1. ช่วยชาวเขาเพื่อมนุษยธรรม 2. ช่วยชาวไทยโดยลดการทำลายทรัพยากรธรรมชาติคือป่าไม้และต้นน้ำลำธาร 3. กำจัดการปลูกฝิ่น 4. รักษาดินและใช้พื้นที่ให้ถูกต้อง คือให้ป่าอยู่ส่วนที่เป็นป่าและทำไร่ทำสวนในส่วนที่ควรเพาะปลูกอย่าให้สองส่วนนี้รุกล้ำซึ่งกันและกัน แม้ในระยะเริ่มต้นไม่มีใครทราบว่าควรปลูกพืชชนิดใดบนดอยซึ่งมีอากาศหนาวเย็น โครงการหลวงจึงเริ่มดำเนินงานวิจัยเพื่อทดลองการปลูกไม้ผลเขตหนาวที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่สูงของประเทศไทย เช่น ตั้งสถานีเกษตรอ่างขางเพื่อเป็นสถานีทดลองการปลูกพืชเขตหนาวชนิดต่างๆในบริเวณหุบเขาสูง การดำเนินงานของโครงการหลวงมีอาสาสมัครจากมหาวิทยาลัยและหน่วยงานทั้งในประเทศและต่างประเทศร่วมปฏิบัติงานทำให้งานก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานวิจัยการปลูกพืชเขตหนาวชนิดต่างๆ เกษตรกรสามารถนำไปปลูกทดแทนฝิ่นอย่างได้ผลดี กล่าวได้ว่าโครงการหลวงเป็นโครงการปลูกพืชทดแทนฝิ่นแห่งแรกของโลก ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเป็นที่ประจักษ์ดังกล่าวในปี 2537 โครงการควบคุมยาเสพติดของสหประชาชาติหรือ UNDCP ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญทองเพื่อสดุดีพระเกียรติคุณในการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยส่งเสริมให้ชาวเขาเลิกปลูกฝิ่นหันมาปลูกพืชอื่นแทน 50 ปีของการดำเนินงานโครงการหลวงปรากฏชัดว่า โครงการหลวงที่เป็นการริเริ่มเล็กๆเมื่อแรกทรงก่อตั้ง เพื่อเข้าไปช่วยเหลือและพัฒนาอาชีพชาวเขานั้น วันนี้มีความมั่นคงก้าวหน้า เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และด้วยพระราชปณิธานแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10ที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดงานโครงการหลวงให้มีความต่อเนื่องยั่งยืนเพื่อสาธารณประโยชน์อันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ 50 ปีของการดำเนินงานตามพระราชประสงค์โครงการหลวงจึงเป็นรูปแบบการพัฒนาทางเลือกเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน สามารถแก้ไขปัญหาความยากจนการปลูกพืชเสพติดและการทำเกษตรแบบเลื่อนลอยจนเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศและนานาชาติ